ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบแก้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์หรือใครก็รู้มาฝากรอยลักยิ้มไว้นะครับ ไอ้สีนี้ไม่ได้กินเข้าลึกมากก็แค่เป็นรอยแบบที่ผมเป็นเคลือบแก้วไว้นะครับ แล้วมันก็เป็นบุบนิดนึงเนาะเป็นลักยิ้มก็จะกำลังจะหาวิธีจัดการมันวิธีก็คือมันมีเครื่องมือไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มันขายอยู่ใน Lazada ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันใช้ได้ไหมนะครับ ใช้ในการดึงมันขึ้นมาแล้วก็เจ้าตัวนี้นะนะครับ ในการดูดโดยใช้ปืนกาวร้อนนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันทำได้ไหมที่มันคล้ายๆอยู่ <laughs> นะครับ ท่านเอ่ออาจจะเห็นแบบคุ้นตากันมาพักใหญ่แล้วนะครับ ในไอ้ไอ้ชุดพวกนี้ทั้งหลายที่ฝั่งหนึ่งใช้ยิงกาวร้อนขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะ เพราะว่าผมใช้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ระหว่างโควิด สิบเก้า นะ นะครับ ก็เอาเวลามาจัดการเรื่องนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะได้อยู่ โอเค ก็เนี่ยครับอินเวอร์เตอร์ปล่อยก็ควรมีติดไว้ผมใช้แค่ สามร้อย วัตต์นะ ห้าร้อยกว่าบาท ใจอยากได้ประมาณอ่าห้าร้อย วัตต์นะครับ หรือถึงพันวัตต์อันใหญ่ๆนะครับ ไว้ให้มีงบประมาณจะจัดตัวใหญ่ แต่ตัวเนี้ยพอโอเคได้ก็คือชาร์จแบตได้ หัวแรงแบตกีอะไรต่างๆ ปืนกาวร้อนได้อะไรได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่ขนาดถึงหุงข้าวได้ ก็ใช้ประมาณนี้ แต่ก็ไฟไม่ตกครับ อันนี้อ่าเปิดโน้ตบุ๊กได้นะครับ แต่เปิดได้แค่ตัวเดียวนะนะครับ จะชาร์จแบตไม่ได้ แต่ถ้าชาร์จแบตเตอรี่อ่ามือถือเนี่ยชาร์จได้หลายตัวอยู่นะครับ ชาร์จได้หลายเครื่องอยู่ แต่ถ้าอ่าใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยจะชาร์จแบตมือถือด้วยไม่ได้นะครับเอาละประมาณนี้แหละน่าจะพอครับที่เหลือก็จุ่มไปที่จุดนี้ละครับเดี๋ยวมันจะดึงขึ้นมาได้อ่าเดี๋ยวรอมันแห้งนะครับ ว่าจะดึงมันขึ้นมาได้ไหมมาเอาละมันแห้งแล้วนะครับ สังเกตว่าแห้งไม่แห้งจับนิ้วดูว่ามันจะแข็งตรงนี้นะครับ แล้วก็จากสีขาวใสมันจะเป็นสีข้นๆ คราวนี้เราก็มาใช้อุปกรณ์ของเราครับดูอุปกรณ์เราก็จะเป็นชุดนี้นะนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> ดูโอเคแล้วไม่มีขายึดด้วยนะครับ มีขายึดเพื่อไม่ให้รถเป็นรอยด้วยนะนะครับ ก็หลักการง่ายๆมันจะมีตัวนี้นะ ก็เอาไปเกี่ยวกับตัวนี้นี่นะครับ เกี่ยวปั๊บนะครับ แล้วก็เอาขายันออกมานะครับ ขาตัวนี้ยัน นี่นะนะครับ แล้วก็กด คือถ้ามันไอ้นี่มากนะครับ ระยะดันมันไกลก็หมุนเนี่ยครับ ดึงขึ้นมา ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ลองดูหลายๆแบบนะ ท่านผู้ชมนะ เพราะว่าตอนแรกผมใช้แบบนี้ดูนะครับ มันจะยึดไม่ค่อยเท่าไหร่ เรานี่ลองใช้แบบกลม คือจะใช้แบบแบนแบบกลมแบบเหลี่ยมเนี่ย ตามสภาพแผลที่มันเป็นรอยบุบเลยนะครับ อันนี้มาลองดูเดี๋ยวปล่อย ตอนนี้มันใสอยู่นะครับ ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีก็แห้งแล้วครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดึงอีกทีนะครับ ว่ามันเป็นจะใดนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้กาวก็ขอใช้ที่มันแบบดีๆหน่อยนะครับ กาวก็คือเอากาวบ้านเราอะนะครับ ไปซื้อเวลาไปซื้อในร้านวัสดุก่อสร้างก็เอาแบบสังเกตมันจะต้องใสๆหน่อยนะครับ เอาให้มันโอเคหน่อย มันจะเหนียวมากนะครับ ถ้าเอาแบบขุ่นๆหรือแบบเอาอีกแบบนึงมันก็จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ปืนกาวร้อนเนาะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอมันขุ่นก่อนครับ เริ่มขุ่นแล้ว พอเริ่มขุ่นก็คือจะแข็งนะครับ พอแข็งแล้วก็ดึงออกได้ เอามือดึงออกก่อน แล้วก็ถ้ามือดึงไม่หลุดแล้วค่อยเอาเครื่องมือไปดันนะครับ มันอาจจะโดนแฮนด์โดนอะไรเข้าไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เริ่มแข็งแล้ว เอามือจับดูได้เลย มันประมาณไหน นี่นะครับ แข็งละ ลองดึงดูนะครับ เปลี่ยนหลายๆขนาด เดี๋ยวมันจะมีสักขนาดแหละที่ที่โดนนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เนี่ย อันนี้ดึงได้แล้วนะครับ อันนี้คือตรงกับมุมมันก็คือกลมละ คราวนี้เราเอามือดึงไม่ได้ คราวนี้เราต้องใช้เครื่องมือแล้วครับ อ่า คราวนี้พอใช้เครื่องมือนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับ นี่มันจะมี อ่า ร่องตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะถอยออกไปนะครับ นี่จะมีร่องตรงนี้นะ นะครับ เอายันเข้ามานะครับ นี่จะได้เห็นนะครับ อ่า ถ้าเอาง่ายก็คลายตรงนี้ไปหน่อยนะครับ มันจะได้เข้าไปถึง โอเค แล้วก็เอาขามันยันกับสองขายันให้ตรงนะครับ แล้วก็บิดตัวนี้นะครับ ให้ตึงมือนะครับ ประมาณว่าเราเอามือออกอย่างเงี้ย เราไม่หลุดนะ มันขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับ เริ่มขึ้นมาหน่อยนึง อาจจะได้ไม่เต็มที่ก็คงต้องทำหลายครั้งครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ กดเข้าไป อ่า เดี๋ยวรอมันแห้งครับ เดี๋ยวมันเปลี่ยนจากสีใสเป็นสีขุ่นก็มันก็เหนียวแล้วครับ เอาละ มันจะเริ่มขุ่นแล้วนะครับ เอามือดึงก่อนเนาะ นะครับ เอามือดึงเนี่ยจะไม่ออกเลย ต้องใช้เครื่องมืออย่างเดียวนะครับ ตึงมากเนี่ย ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับ คราวนี้ต้องใช้เครื่องมือช่วยละ อ่า ประคองก่อนนะ ครับ <coughs> ใช้ตัวนี้ดึงให้ตึงมือก่อน มันจะตรง เอานะครับ คราวนี้กดละ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาทีละน้อยครับ แปลกนะ เอามือดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเนี่ย แต่ถ้าเอาเครื่องมือมันดึงนิดเดียวมันก็ก็ดึงให้สุดยอดจริง แรงมันเยอะ ดึงตรงๆนะครับ เอา เอาเขี้ยวดันไปให้สุด ให้มันตรงฉาก มันถึงจะดึง อ่า ตรงนะครับ นี่ ให้มันดังปึ๊ก อย่างนี้แหละ แล้วมันจะแบบ ดันขึ้นมาครับ เห็นไหม ขึ้นมาเลยครับ เห็นไหม เดี๋ยวซัดอีกทีนึงก็หายแล้ว จากตอนแรกที่เห็นรอยบุ๋มๆนะครับ ตอนนี้แทบจะมองไม่ออกแล้ว เดี๋ยวซัดอีกทีนึงนะครับ เอายิงทีมันดังเปี้ยงอย่างนี้แหละครับ มันจะออกมาดี แต่สังเกตนะครับ ผมเอาอันใหญ่ๆก่อน แล้วก็เล็กลง เล็กลง เล็กลง จนเหลือแค่กลมๆนะครับ เป็นจุด เพื่อจะได้โฟกัสมากขึ้นนะ นะครับ เดิมผมจะเอาใหญ่ๆ เพื่อดึงพื้นทั้งหมดมันขึ้นมาก่อน แล้วก็ดึงตัวนี้เข้ามา ประหยัดดีครับ ทั้งหมดชุดเนี้ยก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ ถ้าจะซื้อแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะซื้ออ่าเฉพาะไอ้ตัวที่มันสำหรับ อ่า ตัวหนีบแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้ครีมดึงก็ได้แล้วแต่ครับ แล้วก็ปืนกาวถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ไอ้เจ้าปืนอ่ากาวร้อนแบบเนี้ยใครมีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะ นะครับ แต่แนะนำไอ้เอาอันแบบดีๆหน่อยนะครับ โดยเฉพาะตัวกาวร้อนนะ เพื่อมันจะอยู่แล้วก็ถ้ามันมีแบบสวิตช์ปิดเปิดตรงเนี้ยก็ดีครับ จะได้สะดวก นะครับ แล้วก็ถ้าท่านแบบ ใช้รถใช้อะไรอยู่แล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์ตามที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวสังเกตนะครับ เอามือดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับ เนี่ย จะไม่ออกถ้าไม่ใช้เครื่องมือนะครับ แล้วเครื่องมือวิธีการดึงคือจะต้องดันจนสุด สุดบล็อกนะครับ นะครับ ดันจนสุดขึ้นมานะ นะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ให้อยู่ กับมือนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างแน่นนะครับ จริงๆขันตรงนี้ยัง ดันมาได้เลย จนแทบไม่ต้องกดเลยยังได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะดันออกมาได้เลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดู อันนี้ทิ้งไว้นานหน่อย นะครับ ขันจน ขันจนอยู่อย่างเงี้ย ดูนะครับ อันนี้มันอยู่เองอัตโนมัติเลยนะ เพราะกาวร้อนนะครับ อยู่อย่างนี้เลย อ่า อันนี้เราเดี๋ยวเราจะลองดึงดู นะครับ อืม ก็ประมาณหนึ่งนะ ก็ได้เยอะ อยู่ <laughs> มีแต่รอยกาว นะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โง่ครัวออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย